สวัสดีนะครับ อ่า ไม่ได้ทำคลิปหลายวันทีนี้วันนี้จะมาทำให้ดูนะครับ ช่วงนี้ แตกใบอ่อนด้วย แล้วก็มีดอกด้วยนะครับ ตอนนี้ผมขึ้นมาอยู่บนต้นทุเรียน เอ้ย ไม่ใช่อยู่บนบันได ขึ้นมา อ่า คีบแขนงออกนิดหน่อย ตอนนั้นไม่ได้ตัดออกกลัวใบจะไม่พอ เพราะว่าไม่ได้ฉีดยาใบมัน โดนแมลงกินหมดนะครับ ทีนี้มันออกมาแล้วตอนนี้ ก็ดูน่าจะพอ สอนเป็นนะครับ ปีนี้สอนเป็น นี่ครับดอก ระยะ หัวแม่โป้ง หัวกำไล สอนเป็น ไม่เยอะ อายุสี่ปี พอดีครับ อายุสี่ปี นี่ครับต้นระยะต้น โอ้ย้อนแสงนิด ตัดยอดนะครับต้นนี้ ก็ขึ้นแต่งนิดหน่อย ก็ก็ใบใบอ่อนมาแล้วแต่กลางแล้วนะครับนี่กลางแล้ว ใบเพสลาดกลางแล้ว ก็มีลูกให้ ให้ชมแล้วครับ รอบนี้ เป็นปีแรกเป็นปีแรกเลยนะครับ นิดเดียว ไม่ได้ทำสารไม่ได้อะไร สักอย่าง เป็นธรรมชาติ สะสมอาหารนะครับ ใช้สะสมอาหาร นี่ ต้นนี้ก็อายุเท่ากันนะครับ แต่ว่า มันจะเล็กกว่า พวกนู้นนิดนึง ก็เป็น แบบนี้ ได้กินไหมจากลูก เอ้าหล่นแล้ว ไม่รู้จะมีได้กินบ้างไหม นี่แมลงกินทั้งหมดเลย ใบอ่ะ ผมไม่อยากฉีดยา ใช้น้ำส้มพันไม้ฉีดเอา ลองดูว่าจะได้กินไหม นี่ต้นนี้ต้นนี้ก็เป็นนะครับ เป็นสี่ห้าต้นครับ นี่ก็นี่ครับยอดอ่อนมา โอ้ เยอะเลย แล้วก็นี่เป็นลูกอยู่ มีมีลูกอยู่ ยอดอ่อนมา แต่ดูแล้วยอดอ่อนมันก็กลางแล้ว บางใบมันก็กลางดีแล้วครับ เป็นใบเสือแต่แบบนี้ก็มี ก็จะคอยดูอยู่ว่ามัน มันจะทิ้งลูกหรือเปล่า แล้วฉีดไอ้แคลเซียมโบรอนไปด้วย เอ่อ ฉีดอะไรอีกนะ แมกนีเซียม ที่ทำให้ใบมันแก่เร็วครับ ฉีดไปแล้ว ก็คอยดูว่ามันจะทิ้งไหมลูก นี่ต้นนี้ก็ สี่ปีตัดยอดเหมือนกันนั่นเอ้ยยอดรอยตัดไป แต่ถ้าติดลูกปีนี้ก็เก็บลูกเสร็จก็ ตัดอีก ตัดอีกครับ คือจะไว้ทรงไม่ให้สูงทำงานยากสูง ต้นนี้ก็เป็น กระจึงหนึ่งนี่ไง มีให้เห็นอยู่นิดเดียว นี่ก็ใบอ่อนมาเหมือนกัน อ่าได้กินแล้ว มีกำลังใจ ใครที่ปลูก เพิ่ง เพิ่งปลูกก็อย่าท้อนะครับ ถ้าท้อ ยังไงอ่ะคือหมดกำลังใจ สู้ต่อไม่ไหวไม่ต้องท้อครับตายปลูกใหม่ ศึกษา ได้ทุกวันนี้เยอะแยะไปหมด นี่ต้นนี้ สองปี ต้นนี้สองปี ต้นนี้ก็เมื่อก่อนจะตายแล้วนี่ฟื้นขึ้นมาแล้ว ผมตัดยอดไปหลายครั้งสองสองครั้งแล้ว ว่ามันจะตายครับเมื่อก่อน นั่นตรงนั้นที่งออยู่ตรงนั้นตัดเมื่อก่อน มันไอไฟท็อปกินครับ ไฟท็อปกินตรงนี้ ไฟท็อปกินขึ้นมาแล้วตัดตรงนี้ทิ้งแล้วทีนี้พอรักษาหายเนี่ยครับมันฟื้นขึ้นมา ฟื้นขึ้นมา แล้วก็ปีนี้ก็มาออกให้ ชื่นชมนิดนึง นี่ครับ ตรงนี้พวงเริ่มเลย ก็ถือว่ากำลังใจดี ก็โอเค ไอใบนี้ที่ออกแดงๆอ่ะคือ มันเป็น sunburn นี่มันเป็น sunburn ครับแล้วมันมันเริ่มจะดีขึ้นแล้วผมว่า เนี่ยมันจะเป็น sunburn เป็นแบบนี้ ฝั่งนี้ฝั่งที่ตะวันตก นี่มันดีขึ้นแล้วนะครับเมื่อก่อนมันมันมันเหลืองแดงกว่านี้ ผม มันเป็นอยู่ต้นเดียวแล้วก็นี้ตีน้ำให้วงกว้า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 ง อันนี้ผมแกะออกเฉยๆครับที่เห็นขาวๆนี่ลองแกะดู ว่ามันเป็นยังไงบ้างตกลงปกติครับไม่มีอะไร มัน โตช้ากว่าเพื่อนนะต้นนี้ เพราะว่าเป็นไฟท็อปอยู่ นี่เนื้อก็แดงๆออกมาแล้ว หายแล้ว ผมใช้ไตโคโดมานะครับไม่ใช้เอ่ออะไรนะ ยาอื่น เอาไตโคโดมารักษา เออเป็นมานิดนึงนั่นไง จะให้ได้ได้ได้ชมกัน ได้ชิมกันสักลูกสองลูกก็น่าจะโอเค ก็ใครที่กำลังทำอยู่อ่าเขาเรียกอะไรสวนข้างบ้าน ก็อดทน ก็ประมาณสามสี่ปีครับมันเป็น อันนี้ตอนนี้เม็ดทุเรียนบ้านนะครับนี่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  อันนี้เม็ดทุเรียนบ้านแล้วมัน มันโตมากแล้วตอนนี้ แล้วทีนี้ก็เอาไอ้นั่น นกกระจิบ เออใช่นกกระจิบมา ทาบไว้ตรงนั้นอ่ะ พอมันติดกันแล้วเดี๋ยวก็เอาโคนออก ให้เป็นกระจิบนกกระจิบต้นนี้ ต้นนี้หมอนทองอันนี้เพิ่งปลูกครับ ปีได้ยังไม่รู้ ไม่แน่ใจ อันนี้เพิ่งปลูก ตรงนี้เมื่อก่อนมันเป็นต้นกล้วย แล้วก็นี้ แตกยอดดีนะครับนี่ นี่ผมคุมฟางนะนี่นี่ขี้วัวด้วย แต่ต้องคลุมได้นะครับแต่ต้องปรับอะไรนะเขาเรียก พี เอช ดินก่อนนะครับ ต้องปรับให้มันอยู่ประมาณห้าขึ้นไปครับ ถึงหกจุดกว่าไม่นั้นมันจะเป็นเชื้อรา เมื่อก่อนก็ไม่รู้แต่เดี๋ยวนี้ก็รู้แล้ว ทีนี้ผมก็ปรับ ไม่กลัวแล้วเชื้อรา นี่รากมันจะอยู่แบบนี้ นี่รากนี้ ไม่กลัวแล้วครับเชื้อราตอนนี้ ก็จะเดินดูแล้วก็ปรับ พี เอช วัด พี เอช อยู่ด้วยคือวัด อย่าให้มันตกจนต่ำเวลา ต่ำเราก็เพิ่มเติม โดโลไมต์ ใส่โดโลไมต์ เดี๋ยวนี้ถ้าจะให้เร็วมีปูนน้ำนะครับมีมีปูนน้ำขายมา ซื้อมีปูนน้ำมาปรับค่า พี เอช ถ้าเราไม่ปรับค่า พี เอช ปลูกไม่ขึ้นนะครับทุเรียนนี้ นี่นี่วัวกิน วัวมันหัก มันแตกใหม่แล้วเนี่ยออกใหม่แล้วอันนี้มูซังคิงครับ วัวมันกัด วัวมันหลุดมา ตัวนี้ก็ตัวนี้ก็ไม่ขึ้นเมื่อก่อนขึ้นอยู่นิดนิดนิดแล้วไอ้ พี เอช ดินมันต่ำ พี เอช ดินมันต่ำแล้วทีนี้พอกับ พี เอช ดินมันขึ้นมาแล้วแต่มันยังไม่ถึงห้าครึ่งแต่มันขึ้นมาห้าแล้ว ก็เริ่มดีขึ้น สังเกตได้ง่ายมากเลยพอค่า พี เอช ขึ้น ปั๊บ ยอดอะไรก็จะแตกออกมาแดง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 เนี่ย นี่นั้นไอ้พวก เพี้ยไก่แจ้ครับ นี่ ก็ไม่กลัว ผมเอาน้ำส้มพันไม้ฉีด แต่ต้องขยันฉีดนี่หนอน เนี่ยหนอนห่อใบ ที่พวกห่อใบนี้มันทำใบห่อกันหมดแล้วมันกินหมดเลยนี่ แต่ก็ไม่เป็นไร มันกินไม่หมดอะ รับรอง เดี๋ยวผมก็เอาน้ำส้มผลไม้มาฉีดใส่มันอีกน้ำยาเส้นด้วยไง เมาเลยทีนี้ ก็ก็มาอัปเดตให้ดูกัน ไม่ได้ทำกันหลายวันฝนมันตกด้วยครับแต่ตรงช่วงนี้เข้าหน้าแล้งแล้ว เข้าหน้าแล้งแล้วทีนี้ ก็ต้องดูแลนะครับเรื่องน้ำ ไอ้พวกที่เป็นดอกนั้นนะดูแลเรื่องน้ำผมลดวันเว้นวัน วันนึงก็ สามสิบนาที เว้นวันหนึ่ง ตอนนี้ก็ต้อง ถอยน้ำครับเพราะดอกมันจะบานแล้วนั่นมันเป็นไอ้นั้นเลยครับนั่นนั่น เดี๋ยวผมซูมให้ดูนั่นนะมันยอดแดงเลยออกมาเต็มหมดเลยมีดอกอยู่นะครับอยากรู้เหมือนกันว่ามันจะหล่นไม่หล่น นี่ต้นนี้วันก่อนที่ถ่ายให้ดูถ้าเพื่อนๆจำได้มันเป็นในนั้นเอ่อ เพี้ยหอยเพี้ยหอยกินครับ วันนี้มันก็ฟื้นขึ้นมาแล้วครับ น่าจะมีบ้างแต่ก็ไม่เยอะแล้วไม่กลัวแล้วครับ นี่ครับไอ้ไอ้นี่ต้นอะไรนะ หลงลับแล เออหลงลับแลนี่ตรงนี้ตัดด้วยเมื่อก่อนมันมันป่วยหมดเลยทุเรียนมันค่า พี เอช มันต่ำนี่ครับผมตัด ตรงนี้แล้วก็มันก็แตกออกมาใหม่ทีนี้ ตอนนี้ค่า พี เอช มันขึ้นมาแล้วครับ พอค่า พี เอช ขึ้น ก็ พอพอดูได้มันเป็นทุเรียนบ้านนะครับหลงลับแลนี้ ทุเรียนอุตรดิตถ์ มาอยู่ภาคใต้แล้วตอนนี้อุตรดิตถ์ ไอ้ต้นนี้ก็เพิ่งปลูก เนี่ยพวกหนอนห่อใบ ถ้าใครใช้ยาก็ฉีดยาพวกนี้อยู่หมด สีเบ้งหมดตายหมดเนี่ยหนอนห่อใบครับ ผมไม่ใช้ไม่เป็นไรเอาอยู่ น้ำส้มผลไม้ฉีดกับไอ้ไอ้อะไรนะยาน้ำยาเส้น ฉีด สามวันครั้งสามวันครั้งติดติดกันสัก สัก สี่ห้าครั้งก็มันก็แพ้เราลองทำมาแล้ว แต่ถ้าปลูกเยอะๆไม่รู้ว่าจะทำได้ไหมนี่ครับหนอน กระดุกกระดิกกระดุกกระดิก พวกนี้โอ้โหสุดยอดเลยพวกนี้ห่อใบกินกินใบหมดแล้วครับมันห่อแล้วมันกินกัน ถ้าเราไม่มาเดินดูนะมันกินกันเพียบ เอ้าหล่นละ ไม่กลัวหรอก เดี๋ยวพรุ่งนี้ฉีด ร้ายกาจมากเลยไอ้หนอนห่อใบนี้ มันกินใบอะทำให้ใบเสียแต่นี่ก็แตกยอดอยู่ไม่กลัวครับ นั่นต้นนั้นนะครับที่เป็นอยู่แต่ต้นนี้ไม่เป็นที ต้นนี้ไม่แน่อาจจะเป็นแต่อาจจะ ช้านิดนึงนี่ครับ ต้นนี้ก็นั่นใบเพสลาดอยู่ นี่ถ้าเป็นทุเรียนทำสารก็ช่วงนี้ที่เขาทำสารครับช่วงไอ้ใบเพสลาดนี้ แต่ไม่ทำผมไม่ทำครับปล่อยมัน ให้มัน แต่ไอการสะสมอาหารต้องทำนะครับเพราะว่า บางที พี เอช มันต่ำและทางดินมันอาจจะ ดูดกินไม่ไม่ไม่อะไรนะไม่สมบูรณ์อ่ะไม่ได้เต็มที่เลยต้องให้ทางใบด้วยทีนี้ ต้องปรับไปเรื่อยๆครับ พี เอช นี้ต้องปรับเรื่อยๆให้ขึ้นจนถึงหกนู่นแหละ ถ้าถึงหกเมื่อไหร่ก็โอเคแล้ว ก็ดูดีขึ้นเยอะ กว่าเมื่อก่อนเมื่อก่อนดูโทรมหมดเลย ก็ตอนนี้ก็ ปีนี้ได้ลุ้นครับเดี๋ยวดอกบานและดอกอ่ะ มันติดลูกแล้วเดี๋ยวจะมา อัปเดตให้เพื่อนๆดูอีกทีนะครับว่าจะได้กินไหมปีนี้ อ่าใครจะ แชร์ประสบการณ์ก็เชิญได้นะครับขอบคุณมากครับที่ติดตามกันครับสวัสดีครับ